มาอีหมอมึงมีเลขสี่หกบ่นะมีเลขสี่หกบ่นะเอาเข้าไว้ให้กูแน่เด้อว่าซั่นเราก็ไปเบิ่งอยู่ในแผงลอตเตอรี่เรามันมีอยู่ห้าใบสี่หกเราก็เก็บไว้อยู่จังซั่นล่ะนะพอเก็บไว้อยู่จังซั่นพอฮอดมือเลขสิออกมือโทรมาบอก อันเอาตัวอื่นซะหมอเพราะว่าสี่หกกูไปได้อยู่แผงอื่นมาหลายแล้วเราว่า ฮึเฮ็ดจังไหนบาดเนี่ย เอาเก็บไว้เท่านั้นตัวบาดที่นี่นะ บ่เอาก็เก็บไว้เองบาดที่นี่ นะ มาเบิ่งยามมื้อแลงมาเลขออกโยมแม่ ห้าศูนย์สามสี่สี่หกเฮ้ย คือเป็นคุณคุณขับไข่ขับค่านอนเลขตัวนี้ว่าซั่นไปเปิดเบิ่งลอตเตอรี่ถือห้าใบสามสิบล้าน นะ ไปขึ้นคู่ถ้ำน้ำปูคำผีมือไอ้ปูคำพีเมื่อนั้น <laughs> มันปูคำผีบอกตะเรื่องผีหลุดมาออกคำผีละบาดนี้นะ ให้ถามคักๆกันนะเป็นอย่างคนผู้นี้จังถือรางวัลใหญ่มาโอ้ยพอดีเรา ได้เฮ็ดบุญสังฆทานให้ปู่ย่าตายายเล่าแล้วนะพญานาคองค์ที่อยู่หน้าเล่านี่เป็นปู่ย่าตายายเล่านี่ ขึ้นมาหลอกขาบพอดีเอาบุญเก่ามาให้ นะคนเฮาทุกคนมีบุญเก่าได้โยมแม่นั่งอยู่นี่มีเศรษฐีได้เนี่ยนะเศรษฐีคักๆเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย แต่ว่ากำบัง <laughs> จำรหัส เอ ที เอ็ม บ่ได้กดจังไหนมันก็บ่ออกได้เงินเนาะกดถือสามตัวตัวที่สี่มันบ่ถือมันก็บ่ออกแน่นะ ก็เลยว่าอานิสงส์ของการถวายระฆังถวายของมันเป็นจังได หันมีคนตีย่ำใดเนี่ยมันสิมาย่ำนั่นโหลดเงิน เงินเทวดา นะอันนี้เรายังสิถืออีกอยู่เด้คนผู้เนี่ยนะ เบิ่งน้ำปูคำพี่กับพญาน้อยมือนะนะบางได้ไหนเนี่ยบางบกี่มือเนี่ยคนอำนาจเจริญ คนละเอ็ดก็ถือหลายคนอยู่แต่บ่ บ่เปิดเผยเจ้าของย่านคนยืม <laughs> ย่านคนยืมอันนี้ถือสามสิบล้านปุ๊บแล้วเขามาวัดเลยนะเขามานอนอยู่วัดมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดนะสองสามเดือนพอได้โยมแม่บ่ยอมเมื่อ นะเมื่อหลอยเมื่อย่ำกลางคืนเอานะหันคนโทรมายืมเงินก็ว่าเงินบุญให้เฮาสึกสักก้อนเราอะนะสามเดือนชุ่มสิยืมเลยค้าน นะได้ไปมาเลยบ่ได้ยืมนะกลับมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำพระอาจารย์อยู่ แล้วก็เฮ็ดทุกอันทุกอย่างเลยเฮ็ดศาลาเฮ็ดพระธาตุนะก็เลยว่านี่มันเป็นแนวทางนะของเฮาท่านทั้งหลายนี่ล่ะนะสังฆทานนี่เป็นบุญใหญ่อีหลีเด้นะถ้าเฮ็ดบ่ครบมันก็บ่ได้เด้นะเฮ็ดให้มันครบ นะอย่าเอาคุเหลืองไปวัดมันเป็นขยะนะมันบ่มีหยังได้อยู่ในคุเหลืองเคยสีกเบิ่งบ่ นะ หันผ้าเหลืองกับท่อฝ่ามือนี่ปิดหำพระก็บ่บ่เบิดซ้ำหันถือองค์ใดหำใหญ่แน่นะ ฮะ ออกเฮี้ยนให้เลย บักพริกบักเขือปลาแดกปลาลาน้ำปูน้ำปลาถ้วยบวงห่วงซ้ำเครื่องใส่เครื่องสอยเสื้อผ้า